สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับทุกคนเอาละฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะก็สำหรับใครที่อยากเติมเกมมือถือนะครับราคาถูกลงนะผมก็แนะนำเพจนี้เลยนะฮะ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกกับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกลงปลอดภัยรวดเร็วเนี่ยก็ต้องเพจนี้เลยครับถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเอาเลยครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะว่าจะมีการแจกฟรี เอส เอส อาร์ นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีให้เราได้รับ เอส เอส อาร์ แล้วนะครับทุกคนแต่ว่า ส่วนนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าใน stream นะครับก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเนาะคือตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนะฮะ ก็คือ login รายวันนั่นเองนะทุกคนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะได้เลือก เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวฟรีๆเลยนะย้ำว่า เราเลือกเองนะครับครับเพื่อนๆเราเลือกเองนะฟังไม่ผิดนะครับทุกคนอ่าน่าจะรู้กันไปแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะผมก็จะมาชี้แจงอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อ่าเราได้รับฟรีแล้วนะครับตรงนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเราจะได้รับฟรีนะส่วนอีกอ่าหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือเราจะเลือกรับตัวอะไรจากตรงนี้ดีนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยบางคนอาจจะผ่านไปแล้วนะแล้วก็ อ่าเลือกตัว sup ไปนะครับผมก็ต้องบอกว่าถูกแล้วนะครับเลือกตัว support ดีที่สุดนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีอ้วนไฟเนี่ยสายฟรีเนี่ยนะครับเรามาลอง มอง สักนิดนึงนะสำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยถ้าจะเอา sup มา ก็ก็ได้นะครับผม support เอามาก็ได้นะแต่ว่าอ้วนไฟก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่โหดมากๆนะครับเพื่อนๆผู้เล่นสายฟรีนะแต่ว่ามันก็หาง่ายแหละผมว่านะครับเวลาไปเปิดอะไรอย่างนี้มันก็มีโอกาสออกมากกว่าเอ่อตัว support นะครับเพราะว่า สาย support เนี่ยออกยากมากนะครับที่แนะนำจริงๆเลยนะครับจะเป็นตัวละครตัวนี้ครับหลงหลงนะฮะเพื่อนๆทุกคนเลยไม่ว่าจะมี support แล้วนะครับหรือว่ายังไงนะผมก็ยังแนะนำว่า ให้เลือกหลงหลงไปนะครับ ใช้ระยะยาวเลยนะครับผมเนี่ยเอาไปเล่นร่วมทีมไหนก็ได้ด้วยนะครับมานะศูนย์ มานะศูนย์นี่ผมว่า ถ้าใครมีหลงหลงออสการ์แล้วก็ควรเลือกมานะศูนย์เก็บไว้นะทุกคนแต่ว่าประเด็นคือ บางคนเนี่ยจะคิดว่าเออหลงหลงหรือว่ามานาศูนย์จะเอาอะไรดีผมก็ยังคงแนะนำว่าเป็นหลงหลงนะครับเพื่อนๆใช่มันลุยได้หมดเลยนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในสาย support นะแต่มานาศูนย์เนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันจะออกบ่อยนะครับออกง่ายกว่าพวกตัวละคร support ที่เป็นสองตัวหลักอย่างออสการ์กับหลงหลงนะนะครับความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคน อ่าทุกคนก็ไปดูเอานะครับว่าทีมคุณเหมาะกับตัวอะไรนะแต่ว่าผมว่าหลงหลงนี่คือแบบได้ได้ทุกหมดเลยนะครับผม มาในส่วนของพวกปู่กระบี่กันบ้างนะครับ คือบางคนก็จะถามว่าวันที่สิบเอ็ดผมยังไม่มีตัว damage เลยครับพี่ควรเลือกตัวแบบ damage ดีหรือเปล่านะครับ เนี่ยแบบเราจะเอาเออหลงอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอาปูกระบี่นี่ผมก็ยังไม่แนะนำนะผมก็ยังคงเป็น support นะทุกคนส่วนสำหรับตัวที่เออมี support กันหมดแล้วนะครับมี support กันหมดแล้วเนี่ยก็เลือกอ้วนไฟไปเลยนะถ้าไม่ใช่สายเติมนะถ้าสายเติมก็ดูดีๆครับว่าเราจะเอาอะไรนะปู่กระบี่ก็น่าสนใจนะครับผมเนี่ยนะครับ ปู่กระบี่เออหลงนะสายโจมตีว่องไวเนี่ยนะครับ อืมมันก็ต้องดูไปตามของ ไอ ดี ของแต่ละคนด้วยว่าขาดเหลืออะไรนะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบโอ้โหเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเลือกตัวอะไรมันดีที่สุดในนี้อารมณ์แบบอยากเลือกตัวดีที่สุดอะนะครับก็ให้มองไปที่สาย support แล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่ทราบในจุดๆนี้นะ อ่ะ ออสการ์นะครับออสการ์กับหลงหลงเลือกอะไรก็ยังคงหลงหลงนะทุกคนตอบไปหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะแต่ว่าก็ต้องดูทีมอีกนิดอย่างที่ผมบอกไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพูดไปหมดแล้วนะฮะสำหรับสายฟรีก็แนะนำว่าถ้าอยากได้ damage จัดจ้านแบบว่าไม่สนใจ sup อะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเล่นแบบมันๆเลยก็อ้วนไฟเลยเพราะว่าปลดล็อก skill วิญญาณที่สี่เนี่ยวงแหวนเนี่ยคือโหดมากๆเลยนะครับแค่กลางวงแหวนไปเนี่ยคือโอ้โห burn กระจุยกระจายเลยนะทุกคนอืมแล้ว skill หนึ่งมันก็โหดอยู่แล้วนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเป็นโจมตีหมู่นะเนี่ยจะมีให้เราเลือกนะครับสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวสายควบคุมนะครับสาย support แล้วก็สายป้องกันนะที่สังเกตเห็นเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่มีตัวละครถังห้าวนะครับแล้วก็ตัวละครถังซานลับนะครับถังซานอาวุธลับอะนะครับไม่มีนะครับ แล้วก็จะเป็นเสี่ยวเย่ที่ไม่มีให้เลือกตรงนี้เช่นกันนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะก็เหมือนเป็นตัวแบบ rare ๆนิดนึงนะทุกคนอ่ะ สำหรับตัวอื่นก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอ่าจบท้ายที่ support นะทุกคนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะครับเพราะว่า support หายากนะครับแล้วก็มีน้อยในเกมนะครับตัว damage หาเอาข้างหน้าก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตัว เอส อาร์ เล่นไปก็ได้ที่จริงเนี่ยก็โหดเหมือนกันนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ